คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน 382 วัน 11 ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ 1 ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน 382 วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
ครับก็สวัสดีนะฮะเช้าของวันที่ 186 นะฮะของการเดินทางนะครับ ก็ตอนนี้ 9:30เลยนะฮะ ยังซุกตัวอยู่ที่โฮสเทลนะ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะเพราะว่า เมื่อคืนอุตส่าห์รีบเคลียร์งานนะนอนสะดึกเชียวนะฮะกะว่าวันนี้เผื่อว่าถ้าฝนหยุดจะได้ไปออกเดินทางตอนเช้าๆนะฮะแต่ว่าปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาไปทานมาม่าเหมือนเดิมนะร้อนๆนะฮะท่ามกลางอากาศเย็นๆแต่ว่า เราก็กลับมานอนรออีกหน่อยนึงนะฮะ รอให้ฝนหยุดแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ยังตกอยู่เลยฮะดูดิ กล้องคงไม่เห็นนะฮะแต่ว่า บรรยากาศด้านนอกตอนนี้แบบครึ้มมากนะฝนตกหนักมากนะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะเดินทางได้หรือเปล่านะแต่ว่าแอบหวังว่า สักเที่ยงสักบ่ายนะให้มันหยุดสักหน่อยก็ยังดีนะฮะเราจะได้ออกเดินทางไปอีกนิดนึงนะครับ จุดหมายวันนี้อยู่ที่140 กิโลเมตรนะฮะก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมงนะไม่เกินฉะนั้นถ้าบ่ายโมงมันหยุดตกเนี่ยเรายังพอไปทันอยู่นะฮะ โอเคฮะเอาไว้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะขอนอนเล่นไปพลางๆก่อนแล้วกันโอเค โอเคฮะตอนนี้ก็ประมาณ 10:30แล้วนะฮะก็ฝนหยุดตกแล้วแต่ว่าข้างบนยังมีเมฆเยอะนะผมเกรงว่าเดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องตกอีกกันนะแต่ว่า เอาเป็นว่าเราเก็บของไป standby ที่รถก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ สดชื่นมากนะที่นี่แต่ว่าเราต้องลาจากกันแล้วนะซาปาไว้มีโอกาสก็คงจะต้องมาใหม่เป็นรอบที่3นะฮะโอเคฮะ Yeah, me too. Yeah. <laughs> In Vietnam, not much spicy food.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Mà in Sapa food net not good.
I love food from the south of Vietnam because it's many kind of food in the south.
Uh, uh, uh,
Yeah. And I thought that easy to find delicious food in south of Vietnam.
uh,
โอเคฮะ ฝนหยุดทิ้งช่วงให้แป๊บหนึ่งนะ เรารีบเพ่นกันดีกว่า ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วนะ น่าจะสัก11 โมงเกือบครึ่งอะนะ ก็ดูครับสภาพแวดล้อมก็ หมอกยังลงจัดอยู่นะฝนเพิ่งหยุดตกไปใหม่ๆนะฮะ แต่เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมาอีกนะฮะ แต่เรารีบเพ่นกันดีกว่า <laughs> คือผมมีความเชื่อว่าถ้าเราพ้นเมืองซาปาไปแล้วนะฝนจะหยุดนะ <laughs> หรืออาจจะตกไม่เยอะนะเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ประมาณนี้มาแล้วนะ ดังนั้นถ้าหากในระหว่างทางมันหยุดเราก็ค่อยหาที่หลบก่อนแล้วกันนะแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยเราจะได้ถึงที่พักตามกำหนดการนะไม่ได้แก่วอยู่ข้างทางนะครับ โอเคฮะลุยกันดีกว่า Let's go มูจางจ๋าย ขี่มาได้สัก7 กิโลแล้วฝนตกอีกแล้ว <laughs> ดูนะครับ ตรงนี้วิ่งตรงเส้นหลักนะมันก็จะมีบ้านคนนะ ระหว่างทาง แล้วก็มีร้านขายขนมก็เลยแวะมาอุดหนุนเขาห่อนึง อันนี้นะชีโต๊ดเนาะ เป็นขนมที่ผมกินเกือบทุกวันเลย <laughs> มีชีโต๊ดกับอีกอันหนึ่งอะที่คล้ายๆเป็นคล้ายๆเลนะฮะ เป็นมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ ถูกดิ7 บาทเองอะ ห่อใหญ่ ข้างในลมอื้อเลยแต่ก็ยังโอเคอยู่ฮะถือว่าไม่แพง ก็โอเคครับพักอีกแป๊บหนึ่ง ฝนหยุดเดี๋ยวไปต่อ ครับก็ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราติดฝนนะฮะแล้วก็หยุดนะฮะรอฝนได้สักระยะหนึ่งนะฮะก็ขับมาต่อนะตอนนี้ผมอยู่ที่เส้นทางระหว่างไป Silver Waterfall นะฮะซึ่งดูสิฮะวิวสวยมากเลยก็เลยจอดพักชมวิวก่อนนะแต่เดี๋ยวฝนน่าจะมานะเอาเป็นว่าเราถ่ายรูปอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปต่อแล้วกันนะ สุดยอดมากฮะวิวงามมาก
ได้
Test ดูนะฮะว่ามีควันออกจากปากหรือเปล่านะ คือตอนนี้นะครับบอลก็มาถึงจนจุดชมวิวนะ ที่เมื่อวานเรามาแล้ว หมอกมันเพียบนะ วันนี้ก็ยังหมอกเพียบอยู่นะฮะแล้วก็แถมมีฝนอีกต่างหากนะ แล้วตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงวันนะ ก็เลยนะจะไปต่อมันก็ระหว่างทางที่ไปตรงนี้จะเป็นทางยาวแล้วนะ น่าจะไม่ค่อยมีบ้านคนแล้วนะ ก็เลยคิดว่าเราแวะหลบฝนตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือย่านนี้นะฮะจะแบบขายพวกบาร์บีคิวปิ้งย่างแบบที่กินเหมือนเมื่อวานนะเยอะเลยนะ มันก็เลยอ่ะไหนๆผ่านมาแล้วเราก็เลยแวะแบบมากินมื้อเที่ยงกันแล้วกันนะ ปกติอยากจะประหยัดนะ เพราะว่าพกปลากระป๋องไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้ขอจัดซะหน่อยแล้วกันนะ อากาศหนาวมากนะฮะ ขอกินแบบอะไรแบบร้อนๆดีกว่านะ
Ba bố con ơi, nhìn đây này, ba bố con.
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ
Bố ơi, đây là em gái thôi.
เดี๋ยวจะพามาดูนะว่าเขามีอะไรบ้างนะฮะ
Rồi, thế này chắc là lấy chồng chắc là từ năm 10 tuổi.
อันนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นหมูนะ เป็นแท่งๆอย่างนี้เลยนะ เป็นเนื้อหมูนะ หมูนะพอกเนี่ยควาย อันนี้เนื้อควายนะ เนื้อควาย นะโบนะฮะแล้วก็มีเนี่ยปิ้งย่าง
ข้าวหลาม
ข้าวหลามเนี่ย สั่งข้าวหลามนะฮะแล้วก็หมูนะฮะเนี่ยหมูสองอันนี้นะฮะ หมู ก็ ตรงนี้ก็ประมาณ100 110 บาทประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่นะทานกันร้อนๆนะบาร์บีคิวเดี๋ยวเราไปนั่งทานตรงนู้นมีชาให้จิบ อุ่นๆด้วยนะ โอเคฮะบรรยากาศประมาณนี้ฮะคืนเคงดีฮะ Thailand Thailand
Một ít hiểu là một ít. Thái Lan rồi.
Spicy นะ ซอส spicy
Thì bài là tiếng Anh mà.
โอเค yeah over there thank you. เนี่ยฮะข้าวหลามนะฮะ อาหารอร่อยนะ พร้อมวิวสาวงามนะ โอเคฮะ เดี๋ยวยังมี อีกสองอย่าง
Bên này là bên này là Đây ba chỉ là như thế này đây.
2 tiếng mà chứ thôi bố hai cho mình bố ăn 2 tiếng đi.
อันนี้เป็นเนื้อหมูย่างนะฮะ
Ba ơi, ta lấy máy hình đi đâu
หมูกรอบ หมูกรอบหมูกรอบ <laughs> Why you can speak Thai? ฮะ
ไม่รู้
อ่า
Xong là em cứ chạy vào trong nhà em tải được mấy bài ấy. Tải được mấy bài kiểu là
Ba đây là Lem Thích đúng không?
Ok.
บอลก็อยู่ในระหว่างทางไปมูจางจ๋ายนะฮะ แล้วก็ระหว่างทางอย่างที่บอกไปนะ เราแวะกินอันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้หมูย่างนะฮะ หมูย่างเนี่ยจานหนึ่งแล้วก็อันนี้ 45,000 นะฮะ หรือประมาณสัก60 บาทนะ60 65 บาท แล้วก็อันนี้ไม้ละ 15 บาทนะฮะ หมูปิ้งนะครับ ร้อนๆนะ น้ำจิ้มนะ ดูสีสันน่าจะแซ่บดี แล้วก็ทานกับอันนี้ฮะ อันนี้ 15 บาทเหมือนกันนะครับเป็นข้าวหลาม โอเคฮะ เรามาโซยกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ วิวก็อย่างที่เห็นไปนะฮะ หมอกลงเพียบอากาศเย็นๆนะครับ ใช้ได้เลย กินกับข้าวเหนียว สุดยอดครับ หมูสองไม้ อันนี้คล้ายหมูกรอบนะ มีกลิ่นหอมเหมือนหมูย่างเมืองตรังอ่ะ แต่ว่าหมูย่างเมืองตรังหอมกว่า แล้วก็หนังก็จะกรอบๆหน่อย ข้างหน้ามีสาวๆถ่ายรูปอยู่นะ อาหารอร่อยชมวิวสาวๆด้วย คือวิวข้างหน้านะ ถ้ามองเห็นเนี่ยมันจะเห็นเป็นทางแบบสวยมากนะ สาวๆก็จะเดินผ่านไปผ่านมา โอเคฮะ ตอนนี้ก็ฝนซาลงมาหน่อยนึงแล้วนะฮะ ก็ดูว่าน่าจะไม่ตกนะ แต่ว่าก็คงจะมีแบบละอองหมอกนะฮะ แต่ว่าเราฝ่ากันไปดีกว่านะ เพราะว่าถ้ารออยู่ก็ยังไงวิวมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราจะถึงที่พักค่ำหรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะ โอเคฮะครับเป็นว่าไปลุยกันต่อฮะ ไปฮะ โอเค I have to go นะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Thank you กาเมินบ๊ายบายโอเคฮะไปลุยกัน ครับก็ตอนนี้น่าจะออกห่างจากซาปามาได้ประมาณสัก40 กิโลนะฮะ ดูสิฮะ อย่างที่ผมเชื่อจริงๆด้วยนะว่าถ้าหากลงเขามานะน่าจะมีแดดนะฮะเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยแล้วก็ดูถนนแถวนี้ไม่มีทีท่าของว่าฝนจะตกเลยนะ ก็โอเคฮะน่าจะเหลืออีกประมาณสัก90 กิโลนะครับถ้าตาม GPS ระบุไว้เนี่ยน่าจะไปถึงประมาณสัก5 โมงเย็นนะ โอเคฮะลุยกันยาวไปหวังว่าข้างหน้าจะไม่มีฝนนะ ครับก็ตอนนี้เหลืออีก90 กิโลเมตรนะฮะก็ติดฝนนะฮะตอนนี้ติดฝนของจริงนะเพราะว่าไม่ได้เป็นฝนที่อยู่บนเทือกเขาแล้วนะฮะเป็นพายุฝนเลยนะเพราะว่าระหว่างทางก็เริ่มเห็นแล้วนะว่ามันดำมืดอยู่ข้างหน้านะฮะก็เอาเป็นว่ายังไงตรงนี้ก็คงน่าจะต้องติดฝน ยาวนะฮะแต่ว่าเรามีบ้องกัญชาอยู่เป็นเพื่อนนะกับใบยาสูบนะ <laughs> เสียดายสูบไม่เป็นนะไม่งั้นผมว่าเพลินในงานนี้ขอให้สูบฟรีด้วย <laughs> โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราติดฝนรอไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ฝนหยุดก็ค่อยไปต่อนะตามนั้นแล้วกัน โอเคฮะติดฝนอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะตอนนี้4 โมงเย็นนะกับระยะทางที่ยังเหลืออีก95 กิโลเมตรนะน่าจะประมาณ3 ชั่วโมงนะฮะ ถ้าถึงคงถึงดึกเลยนะฮะโอเคฮะ ลุยกันต่อ ครับก็ตอนนี้นะฮะ6:30นะฮะข้างนอกนี่ฝนเริ่มลงแล้วนะ ตอนแรกนะว่าจะไปอีกเมืองหนึ่งนะเพราะว่าเราดูใน Agoda นะมันถูกที่สุดในย่านมูกังจ๋ายแล้วนะแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยออกห่างจากตัวเมืองมูกังจ๋ายไป15 กิโลนะซึ่งราคา255 บาทนะแล้วไอเราก็เฮ้ยแม่งเอาไงดีวะเพราะว่า ในมูกังจ๋ายที่เราเจอก็ 300-400 ทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าท้ายที่สุดนะพอผ่านเมืองมานะแล้วฝนมันก็ตกนะแล้วมันก็จะมืดค่ำแล้วนะก็เลยแบบเจอที่พักที่เนี่ยนะฮะที่นี่แบบอยู่ติดริมถนนเลยนะแล้วแบบบ้านๆนะฮะบ้านๆดูป้ายเนี่ยฮะป้ายบอกที่พักแบบเล็กมากนะเล็กนิดเดียวแล้วก็เป็นภาษาเวียดนามด้วยนะแต่ว่าพอดีมี sense ไงมี sense ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีเบอร์โทรมีชื่อนี่น่าจะใช่แบบเกสต์เฮาส์นะก็เลยถามพี่ผู้หญิงคนนี้ดูนะว่าเกสต์เฮาส์หรือเปล่าเกสต์เฮาส์หรือเปล่าก็บอกใช่นะแล้วนี่เจ้าของที่พักเนี่ยสองคนนะคนนี้
À,
What your name? Name
ờ,
บอน
Cường Cường
ฮะ
Cường Cường
เพื่อน
Thắng.
ถังนะฮะนี่เจ้าของบ้านนะ Xin chào นะ xin chào
À, chào.
ก็โอเคฮะเราได้นอนห้องนี้นะแล้วก็นี่ฮะก็คือตรงนั้นนะที่ใน Agoda มัน255แต่ตรงนี้เนี่ยถือว่าถูกนะอันนี้212 บาทนะผมไปถามแถวนี้มาแล้วส่วนใหญ่ก็จะ 250 260ทั้งนั้นเลยฮะตรงนี้ถูกที่สุดละ นะมีห้องน้ำแล้วก็ที่สำคัญนะเราพัก2คืนนะเดี๋ยวลงไปซักผ้าเขามีที่ให้ตากผ้าซักผ้าอยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวเราไปซักผ้านะเพราะว่าเรานอนที่นี่2คืนนะจะได้สะอาดสะอาดนะฮะเตรียมตัวก่อนเข้าลาวโอเคชโยฮิวนะได้ที่พักแล้ว <laughs> อ่ะฮะก็ประมาณนี้นะวันนี้เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะเราก็พักผ่อนนะเดี๋ยวลงไปซักผ้าแล้วเราเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวมูกังจ๋ายนะดูว่ามีที่ไหนให้เที่ยวบ้างนะโอเคฮะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวไปซักผ้าแล้วก็ นอนบ๊ายบายฮะ